วันนี้มาเรียนรู้ต้นทุนของ Packaging กันนะครับ ผมชอบอันนี้มากเลยแน่เราจะเปิดกาแฟเก๋ๆของเราสักหนึ่งร้านอยากเพิ่มความเก๋ด้วยสิ่งเหล่านี้กี่บาทครับ
ครับ ครับ ไปเลย อ่าตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้า บาทครับ ครับผม
แต่ว่าถ้าใส่แล้ว
มันก็จะดูแบบว่ามีความแบบรักโลกมากขึ้นตามเทรนด์
ถ้าคุณทำเบเกอรี่ อยากให้เบเกอรี่ของเรามีราคา
อืม
up value ขึ้นมากี่บาทครับกล่องนี้
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า บาทครับ ถุงแบบนี้นะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ หก บาทครับแล้วพอ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโบอยากจะมีโลโก้แบบนี้ข้าวมันไก่ช่างไห่ไม่มีอะไรมาเลย
ครับ ครับ เบ็ดเสร็จ
ให้พี่ช่วยดีไซน์ได้ไหม
ครับ ได้ครับดีไซน์ให้เลยอันนี้
ฮะ รอบเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ อันนี้กี่บาทครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้ครับยังพาเพื่อนๆนะฮะมาหาอาชีพที่ สอง กิจการที่ สาม ธุรกิจที่ สี่ฮะที่งาน เอส ซี บี Instant Franchise นะครับสามารถทำให้เราเรียนรู้วิธีการทำงานในรูปแบบของแฟรนไชส์และซื้อลงทุนในกิจการแฟรนไชส์ได้นะฮะแต่เพื่อนๆทราบใช่ไหมครับว่าตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ธุรกิจ Delivery เติบโตอย่างมากๆเลยนะฮะแต่ Delivery ก็มีสิ่งที่ท้าทายก็คือว่าเวลาเราส่งสินค้าไปให้ลูกค้าเนี่ยส่งอาหารไปเนี่ยทำยังไงทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยให้ลูกค้าจดจำได้และรู้สึกดีกับแบรนด์ของเรา เพราะฉะนั้น Packaging หรือวัตถุที่สวมใส่หรือใส่อาหารนั้น อันนี้สำคัญมากๆครับ แต่ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีรูปแบบแบบไหน ราคาเป็นแบบไหน วันนี้มาเรียนรู้ต้นทุนของ Packaging กันนะครับ พี่ฟิล์มสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ก้องค่รับ
นี เจอพี่ฟิล์มมาหลายงานแล้ว วันนี้ขออนุญาตนะฮะบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้าอยากจะ
อ่า ครับ
add value ธุรกิจอาหารของเรา
อ่า
Packaging สำคัญ
คือจริงๆแล้วอ่ะ Food Delivery มันเติบโตขึ้นเนาะคุณก้อง
ครับ
เวลาลูกค้าสั่งมาที่บ้านเราเนี่ยที่ร้านเราเนี่ยเขาจะไม่เห็นบรรยากาศร้านเลย จะมีแค่ just packaging นะฮะ แล้วก็ตัว branding ของเขาแค่นั้น เราต้องอาคายทุกอย่างให้มารวมใน packaging เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง
ครับ
value ด้วย packaging เนี่ยครับสำคัญต่อ Food Delivery มากๆกับเทรนด์ที่เติบโตไปครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ไอการจะสร้างแบบเนี้ยต้องใช้ตังค์กี่บาทบ้าง ผมชอบอันนี้มากเลยแน่เราจะเปิดกาแฟเก๋ๆของเราสักหนึ่งร้าน
ครับ ครับ เนี่ยเนี่ยมีถุง อ่ะ ประมาณนี้
อ๋อ
ก็แล้วแต่การ
อ่ะ
presentation เลยครับ
แล้วแต่แบบไหน อันนี้ก่อนแก้วใสๆ
อ่ะ
แก้วใสๆ
ครับ
กี่บาทครับ
หนึ่งจุดเจ็ด บาทครับ ครับ
พิมพ์ลงไปอย่างนี้ได้
อ่ะ พิมพ์ลงไปได้เลยครับขั้นต่ำในการพิมพ์เนี่ย
อ่ะ
หนึ่งพัน ชิ้นก็ทำได้ละ
ใบละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท รวมค่าพิมพ์ไหม
อืม รวมค่าพิมพ์แล้วครับ
รวมค่าพิมพ์ รวมค่าบล็อกหรือยัง
อ่า รวมเรียบร้อยครับ
ต้องมีกี่แก้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งพัน ชิ้น
บาท
ใช่ครับ แค่นั้นเลยแต่เลย
อ๋อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอยากเพิ่มความเก๋ด้วยสิ่งเหล่านี้ กี่บาทครับ
อ่าตัวนี้อยู่ที่ สอง จุดห้า บาทครับครับผม
แต่ว่าถ้าใส่แล้ว
มันก็จะดูแบบว่ามีความแบบรักโลกมากขึ้นตามเทรนด์
อ๋อ
eco friendly ในปัจจุบัน no plastic bag อะไรเงี้ย
ที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าเราต้องคำนวณต้นทุนให้ดีนะฮะแก้ว
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด บาท หนึ่งจุดเจ็ด บาท อันนี้ สองจุดเจ็ด บาทหมายความว่ากาแฟ
ใช่
สอง แก้วนี้จำเป็นจะต้องใส่
อืม
cost นี้ลงไปด้วยนะครับถ้ากาแฟแก้วละร้อยสองแก้ว
อืม
สองร้อย เป็นอันนี้ประมาณ หกบาทอ๋อ
หกบาท ออกแบบโลโก้ให้ด้วย
อ่ะอย่างนี้
ต่างๆ
อย่างนี้ อย่างนี้โหมันดูเข้ากับอากาศหนาวๆใช่ช่วงนี้เย็นๆอ๋อ
หนาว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  ช่วงนี้ช่วงนี้ไป camping ก็ได้เลย
อ่า อ่า กี่บาทกี่บาท
ตัวนี้เหมือนกันครับอ่าถ้าเป็นแก้วกระดาษเนี่ยเพิ่มมาอีกนิดนึง หนึ่งจุดเก้า บาทนะครับ
หนึ่งจุดเก้า บาท
มีทั้งแบบ สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์ สองชั้น หนึ่งชั้นได้หมดเลยครับ
เออ อันนี้ใส่ของร้อน
ใส่ของร้อนได้ใส่ของเย็นได้
กี่บาท
หนึ่งจุดเก้า บาท รวมพิมพ์เรียบร้อยครับ
ขั้นต่ำ
ห้าพัน ชิ้น เพราะมันพิมพ์รอบแก้วครับ
ห้าพัน ชิ้นแต่ดูนะครับ แต่ดูนะครับที่คุณได้นะครับ ใส่นี่ beautiful day being with beautiful mindset
ก็เอา brand identity ของร้านเราอะมาลงไป motto
ใส่ เออ อันนี้เป็นสีแล้วถ้าสีเดียวอ่ะ
สีเดียวก็เหมือนกันครับ มันอยู่ที่ลักษณะการพิมพ์ครับพี่อ่ะอย่างเงี้ยพิมพ์รอบแก้ว ห้าพัน แต่ถ้าพิมพ์เฉพาะจุดนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ชิ้น
อ๋อถ้า
แล้วแต่การพิมพ์
จุดเดียว หนึ่งพัน ชิ้น สองพันบาท
ใช่ครับง่ายๆ
ถ้ารอบแก้วต้องทำ
ถ้ารอบแก้ว
ห้าพันชิ้น อ่า นี่อยู่ในหมวดคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ
ครับผม
แน่คือนี่
ครับ
อันนี้กล่องแบบนี้ โหใส่เค้กประทับใจ
อืม
วันนี้ปีใหม่ครับพี่ นี่นะครับ วันนี้ซื้อของมา วันนี้ปีใหม่นะครับ
Food grade นะพี่นะอ่า
อ๋อ food grade food grade food grade คืออะไรพี่
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างล่าง food grade คือ food contact สามารถสัมผัสอาหารได้เลย เพราะด้วยตัวกระดาษเนี่ยเราจะมีการเคลือบตัวฟิล์มบางๆไว้อยู่
อ๋อ
มันจะสัมผัสอาหารได้เลย อ่า
อาหารวางได้
อ่าปลอดภัยอะไรอย่างนี้
สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะว่านี่อยู่ที่ความใส่ใจของร้าน ถ้าคุณทำเบเกอรี่ อยากให้เบเกอรี่ของเรามีราคา
อืม
up value ขึ้นมา กี่บาทครับกล่องนี้
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า บาทครับ เขาผลิตอยู่ที่หมื่นชิ้นนะครับ
โอ้แต่คิดดูนะ
ครับ
ถ้าของชิ้นละ ห้าสิบ บาท
อืม
หก ชิ้นก็ สามร้อยแล้วเนอะ
อืมสามร้อยละ
สามร้อย ไอ้นี่ หก บาท
นิดเดียวครับไม่ถึงอ่าใช่
ก็ถือว่าเป็นแบบหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ อันนี้ food grade food grade อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ่า bun meat and cheese
อ่า อันนี้ไปทำอะไรครับ
โอ้ อันนี้เป็นเขาจะ Presentation คือ อ่า นะฮะของ Peace Master เขาจะใส่เป็นกระดาษเอ็น
เบอร์เกอร์
จี ใช่ เป็นซี่โครง ซี่โครงหมู
อ๋อ
เป็นเบอร์เกอร์
อ๋อ
collab กันสองร้าน ก็เป็น Delivery ส่งได้เลย
ซี่โครงเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายสเต็กปูนึ่ง
อ่า ใช่ใช่
อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
กล่องนี้กี่บาทครับ
ตัวนี้ลูกฟูกอยู่ที่ประมาณ แปด บาทครับ จะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ากระดาษมันจะมี
อ้าว
สาม แผ่นนะพี่ liner แล้วก็ inner แล้วก็เป็นตัวทำลอน
อ๋อ
มันจะเหมือนเป็น สาม ตัวอยู่ข้างใน
ของร้อนๆ ของหนักๆ
ใช่ใช่
ใส่นี่เข้าไป
กันกระแทกได้ด้วย
กี่บาทนะ
แปด บาทครับพี่
แปด บาทรวมพิมพ์ไหม
รวมพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่
ห้าพัน ชิ้นครับ
ห้าพัน ชิ้น แปด ห้าสิบ สี่หมื่นบาท
Nutrinetics Lab รับผลิตและสร้างแบรนด์กาแฟ Functional Coffee กาแฟแห่งอนาคต สนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า หก เก้า
ต่อไปต่อไปอันนี้สำคัญมากๆอาหารจานเดียวอ่า
อ่าเป็นโบครับครับแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโบอยากจะมีโลโก้แบบนี้ข้าวมันไก่ช่างไห่รอบเลยนะเนี่ย
ครับตัวนี้กำลังฮิตฮิต ครับ ใช่ครับ
ฮะ อันนี้กี่บาทครับ
สามบาทรวมพิมพ์แล้วรวมค่าบล็อกค่าเพจเรียบร้อย
รวม สามบาทรวมพิมพ์รวมค่าบล็อกรวมค่าเพจไม่มีอะไรมาเลยให้พี่ช่วยดีไซน์ได้ไหม
อืม เบ็ดเสร็จ ครับ ได้ครับดีไซน์ให้เลยอันนี้เนี่ย
ฮะ ต้องผลิตขั้นต่ำ
สองหมื่นชิ้นครับพี่
สองหมื่นชิ้นชิ้นละสามบาทหกหมื่นบาท
ใช่ ครับใช่
เขาขายกันประมาณวันละกี่ถ้วยเนี่ย
สามเดือนเขาใช้หมดอ่ะพี่ประมาณนั้น
สามเดือนใช้หมดถ้าอยากมีสินค้าแบบนี้
เรารู้จัก pain point ของ เอส เอ็ม อี ดี เพราะว่าดูแล้วมันเยอะใช่ไหมพี่
อ๋อ
สองหมื่น เรามีบริการแบ่งส่ง
อ๋อ ครับ
แบ่งส่งคือเขาสั่งมา สองหมื่น commit ราคาเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยทยอยส่งเดือนนึงเขาใช้ ห้าพัน เราก็ส่ง ห้าพัน
อ๋อ
วางบิล ห้าพัน
ไม่ต้องเอาของมากักไว้ที่บริษัทอ่าอ๋ออันนี้อันนี้ก็สวยนี่ก็สวย
แล้ว ใช่พี่ก้องใช่ใช่เราเก็บให้ ตัวนี้ก็แล้วแต่ร้านเลยครับไอติมก็มีครับอ่าเป็นของเป็นซุปก็ได้ครับอ่า
อ๋อ อ๋ออันนี้ใส่ของร้อน
ของร้อนของเย็นได้หมดเลยก็ตัวนี้อยู่ที่
ครับกี่บาทครับ
เจ็ดจุดห้า บาทครับ
โหทุกครั้งที่เราสั่ง Delivery นะครับเรียนรู้ไว้เลยว่าแต่ละชิ้นมีราคาของมันทั้งสิ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม ใช่ครับอ่า
นะอาหารญี่ปุ่น
ตัวนี้อ่า หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร นะครับของตัวโบนะครับราคาใช่ไหมพี่สิบสองบาทครับตัวนี้
ครับ อืม สิบสองบาทอุ้ยเวลาสั่งอาหารญี่ปุ่นมาต้นทุนเขาสิบสองบาทเลยเหรอ
ครับ ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็จะจัดเซตเรียบร้อยมาแบบอ่าตัวนี้ขายอยู่สองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับก็มาเป็นโบสกรีนเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อถ้าสองร้อยห้าสิบสิบสองบาทก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้นครับ
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์เลย
ตัวนี้เขาจะไม่พิมพ์เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีพวกแบบสติกเกอร์ติดเข้าไปครับอันนี้ก็เป็นตัวโชว์ให้ได้
อ๋อนี่ได้ ถุงก็ทำด้วยถุงก็สำคัญอยากจะมีถุงแบบนี้ต้องใช้ตังค์กี่บาทครับ
ครับ ถุงแบบนี้นะครับอ่าเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณหกบาทครับ
หกบาท
หกบาทรวมพิมพ์เรียบร้อยใช่ครับพิมพ์เรียบร้อยครับพี่รวมค่าบล็อกค่าเพจเรียบร้อยสีเรียบร้อย
ไซส์ประมาณนี้ สีแบบนี้ ฮะถ้าสีน้อยกว่านี้ถูกลงป่ะ
สีน้อยวันนี้ถูกลงครับ
ครับ
ราคาจะขึ้นอยู่กับสามอย่างครับพี่ขนาดกว้างยาวสูงจำนวนสีจำนวนการสั่ง
ขนาดจำนวนสีจำนวนที่สั่ง
ใช่ครับ
ช่วยทำให้สักล้านชิ้นได้ไหม
ยินดีครับทำได้นะพี่ได้
อ้าวพูดเล่นพูดเล่นเออทำเลยครับ
กำลังทำ รับไหมครับมันโก้ข้างหน้าได้
<laughs> เดี๋ยวมันโก้ทำถุงสักล้านถุงดีกว่าเบื้องต้นต้องทำกี่ชิ้นครับ
แค่พันชิ้นก็ผลิตได้แล้วครับ
พันชิ้นก็คือ หกพัน บาท
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสั่งยิ่งมากก็ยิ่งถูกลงนะ ห้าพัน หนึ่งหมื่น เขาจะสั่งประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นชิ้น
อ่ะหมื่นชิ้นเหลือกี่บาท
จริงๆราคาเนี่ยหมื่นชิ้นน่ะอยู่ที่หกบาทพี่ถ้าสตาร์ทพันชิ้นมันจะอยู่ที่ประมาณสักสิบสองบาทอ่ะ
พันชิ้นสิบสองบาท
อ่ะพันชิ้นสิบสองบาท
หมื่นชิ้นหกบาทไม่ว่าจะลายไหนใดๆก็แล้วแต่หกบาท
หกบาท ได้เลยฮะ ใช่ครับ
ถ้าหมื่นชิ้น
หมื่นชิ้นหกบาท
อุ้ยอันนี้สวยอะ
เนี่ยของมิฮิมิฮิ
กี่บาทอันนี้มันเล็กนะ
ตัวนี้สั่ง สามหมื่น ครับอยู่ที่สี่บาทครับ
สั่ง สามหมื่น อยู่ที่สี่บาทนะฮะโอ้ถ้าคุณขายขนมปังเก๋ๆแบบนี้ฝากไปยังเพื่อนๆนะครับว่า
ใช่ครับ อ่า สี่บาท
Packaging สำคัญขนาดไหนความรู้สึกต่อมูลค่าสินค้าที่เพิ่มขึ้นทางจิตใจเป็นยังไงถ้า
ครับ
Product เราดีขึ้นแล้วก็ Packaging เราดีขึ้นครับ
จริงๆแล้วการทำ Food Delivery การส่งอาหารเนี่ยครับมันจะประกอบด้วยสามสิ่งเนาะคือ Functional ก็คือว่าต้องแข็งแรงปกป้องอาหารได้นะครับ Emotional คือต้องมีความสวยงามพิมพ์ราคาพิมพ์โลโก้ต่างๆให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้และอีกอันหนึ่งคือ cost นะครับราคาต้องเอื้อมถึงได้ไม่ได้แพงเกินไปหรือว่าการสั่งผลิตที่มันไม่ได้มากเกินไป สามส่วนเนี่ยรวมกันนะครับจะทำให้เกิด Packaging ที่มันดีที่สุดเพื่อที่จะให้ร้านอาหารเนี่ยใช้สำหรับ Delivery ได้
และนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงธุรกิจของเรานะฮะลูกค้ามาที่ร้านไม่ได้แต่เขาจะสามารถซาบซึ้งและรับถึงคุณค่าของแบรนด์เราได้จาก
อืม
Packaging ที่เราใส่ใจให้เขาครับและขอบคุณคุณฟิล์มมากๆนะครับขอบคุณนะครับครับ
ครับ ครับขอบคุณก้องครับสวัสดีครับ ถ้าเป็นแก้วกระดาษเนี่ยเพิ่มมาอีกนิดนึง หนึ่งจุดเก้า บาทนะครับ
หนึ่งจุดเก้า บาทสนใจไหมครับพี่
ครับ
หนึ่งจุดเก้า บาทครับแก้วครับพี่นี่ช่วยเขาขายช่วยเขาขาย
อ่ะถ้าเป็นสองชั้นก็กันร้อน
ครับ ไม่สอนทำแก้วขายแก้ว
ขายขายแก้ว
ขายแก้วครับพี่ขายแก้วครับโอ้ยลองแก้วนี่ดูขายแพงขึ้นกว่าเดิมเท่านึงนี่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 บาทยี่สิบใส่โลโก้ได้พี่ใส่หน้าพี่ลงไปก็ได้
ไข่แก้วครับ อ๋อ อ่า